สวัสดีค่ะ สาวดาพากินพาแซ่บมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พามากินอาหารอีสานง่ายๆค่ะ เมนูที่สาวดาโปรดปรานค่ะพี่น้องค่ะ กินประจำ กินทุกอาทิตย์เลยค่ะ หมูทอดแดดเดียวค่ะพี่น้องค่ะ แม่ข้อยตากไว้ให้ แล้วก็นี่เลยค่ะ แจ่วปลาแดกค่ะพี่น้อง โอ้ย มันจึ้งแฮงพี่น้องเอ้ย อร่อยเจ้มจ้นมาก <laughs> แซ่บแฮงพี่น้อง แม่ข้อยตำให้พี่น้องค่ะ แจ่วปลาแดกค่ะ หมูทอดนะคะ ปลาทอดค่ะพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้พิเศษมีลาบเนื้อพร้อมค่ะ แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย ใจข้อยอยู่นำปลาแดกละ เบิ่งแหน่ จ้ำเบ๊ะๆจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งแหน่ หมูติดมันยั่วๆค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ผักกะสิมีนี่ค่ะ นึ่งบักอึฮ้อนๆใหม่ๆจ้ะ บักอึเหนียวๆหวานๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆนำกันจ้ะ อาหารอีสานชั้นเลิศค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ กินยามใดก็บ่เคยเบื่อค่ะ พุ้นนะ ปั้นมาอีกแล้ว จ้ำอีกแล้วจ้ะ เบะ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  เบิ่งแหน่ พุ้นนะ นางชะนีอ้วน เบิ่งแหน่ จุใจมากค่ะ หมูทอดฮ้อนๆพี่น้อง หมูทอดติดมันนะ หมูแดดเดียวนะแม่จ้ะ ทอดหอมๆใหม่ๆจ้ะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆกับแจ่วปลาแดก เข้ากันเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ อาหารอีสานจ้า อาหารอีสานสุดยอดแล้วพี่น้องจ้า พุ้นนะ บักอึพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า